ต่อไปนี้เราจะมาดูการแนะนำตัวกันนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หลังจากที่ได้ทักทายสวัสดีกันไปแล้ว ก็จะมีการบอกชื่อนามสกุล หรือตำแหน่งหน้าที่ในการทำงานนะคะ สำหรับการที่จะแนะนำตัวนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภท นั่นก็คือว่าการแนะนำตัวแบบเป็นทางการ และการแนะนำตัวแบบไม่เป็นทางการค่ะ สำหรับการแนะนำตัวแบบเป็นทางการนั้น เราจะพูดได้ว่า May I introduce myself? I'm. May I introduce myself? I'm. หลังคำว่า I'm ก็ให้เราบอกชื่อของตัวเราเองไปนะคะ มีอีกประโยคนึงค่ะ Let me introduce myself. My name is. Let me introduce myself. My name is. จากนั้นเราก็บอกชื่อของเราค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นการแนะนำตัวแบบเป็นทางการค่ะ ต่อไปเราจะมาดูการแนะนำตัวแบบไม่เป็นทางการกันค่ะ สำหรับการแนะนำตัวแบบไม่เป็นทางการก็ไม่ยากเลยค่ะ เราก็พูดได้ดังนี้นะคะ Hi, I'm. Hi, I'm. ก็คือบอกว่าสวัสดี แล้วก็ฉันชื่อ ฉันคือ ถ้าเป็นการแนะนำตัวแบบไม่เป็นทางการนะคะ เราอาจจะบอกแค่ชื่อต้นนะคะ ก็คือไม่ต้องบอกนามสกุลก็ได้ ยังมีอีกประโยคนึงค่ะ ก็คือพูดว่า Hello, my name is. Hello, my name is. เอาละค่ะ นี่ก็เป็นการแนะนำตัวแบบง่ายๆเลยนะคะ ลองจำไปใช้กันดูนะคะ หลังจากที่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันไปแล้ว เราก็จะพูดว่ายินดีที่ได้รู้จัก ถ้าเป็นการพูดแบบเป็นทางการนะคะ เราก็อาจจะทักทายว่า How do you do? How do you do? อีกฝ่ายหนึ่งก็จะตอบเรากลับมาว่า How do you do? นะคะ ก็คือจะตอบกลับมาด้วยประโยคเดียวกันนั่นเองค่ะ คำว่า how do you do ก็แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จัก นอกจาก how do you do แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกนะคะ ที่แปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก คือเราจะพูดได้ว่า glad to meet you. Glad to meet you. หรืออีกประโยคนึงค่ะ Nice to meet you. Nice to meet you.
และท้ายสุดค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก เราอาจจะพูดได้อีกว่า Pleased to meet you. Pleased to meet you. เอาละค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะกับการแนะนำตัว เดี๋ยวต่อไปเรามาดูตัวอย่างบทสนทนาเรื่องการแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ